สวัสดีจ้ะพี่น้อง <laughs> มากินข้าวกินข้าว ผัวพามานั่งกินข้าวอยู่หน้าหาด น้ำก็บ่มี เครียดให้ผัว ผัวเลยพามานั่งกินข้าวอยู่หน้าหาด กินข้าวกับหมกไก่ นี่จะให้เบิ่ง หมกไก่ กินบ่มีฮอดถ้วย นั่งกินใส่ใบตอง อยู่หน้าหาด ข้างหลังก็แม่นตึกฮ้าง เขาเฮ็ดบ่แล้ว เขาสิเฮ็ดโรงแรมแหละ แต่ว่าเขาเฮ็ดบ่แล้ว หมกไก่หยังน้อ สมาสิ้นใหญ่เป็นตาย้านแท้บัดนี้ คือเหนียวหนึบๆ แท้บัด หมกปีไหมพี่น้อง หมกปีใส่ไก่ เดี๋ยวกินข้าวกันเด้อ จังสิถ่ายให้เบิ่ง จังสิถ่ายให้เบิ่งอันหาดทะเล โซนแถวหาดกำมะลา น้ำก็บ่มี ให้ข้อยนั่งกินเฉย มันว่าจังค่อยไปกินน้ำร้านอาหารพะนะ <laughs> เขาบ่มีน้ำติดคอตายบัดนี้ล่ะ หัวกับฟูๆ ขี่มอไซค์มา หมกไก่ใส่ปี แซ่บอยู่ เครียดให้มันนะ ว่าจะบ่มาทะเลนำ อันนี้ป้าไปซื้อแนวกินอาหารอีสานไปพ้อหมกไก่ เลยว่าป้าไปนั่งกินอยู่หน้าทะเลว่าซั่น มันย่างอยู่พุ้น ผัวเด้ เอิ้นผัวละเอิ้นมัน <laughs> ย่างอยู่หน้าทะเลพุ้น สาวสินกินข้าวกัน เอิ้นรถละ สาวกาฬสินธุ์เป็นลูกหลานพ่อคุณล่ำ เว้าบ่ม่วนดอก <laughs> หมกปี หมกปีกล้วยใส่ไก่ กินคำใหญ่ๆ พี่น้องยังสิอยากนำ หมกละอัน ได้แจ่วถุงหนึ่ง หมกไก่ถุงหนึ่ง ข้าวเหนียวสองห่อ 60 บาท <laughs> โอ้ ฝนตกว่าแล้ว ขอบาสีครึมๆ ฝนตก ดูดิ ฝนตก ฝนตก ว่าแล้วสีครึมๆ มีข้าวตากฝนนี่ ไงปอกแป๊กปอกแป๊กล่ะ หมกไก่แซ่บ แจ่วปลาทูถุง ข้าวเหนียวสองห่อ หมกไก่หมกหนึ่ง 60 บาทพี่น้อง ก็บ่แพงเด้ ฝนกำลังปอกแป๊กปอกแป๊ก โทรศัพท์ก็เปียก นั่งถ่ายเฉย เอา เดี๋ยวกันเด้อ กินก่อน ค่อยไป อยู่ซี่ฝนตก เปียกย้อนบ่ล่ะวะ